สวัสดีครับเรา Purpeech นะครับ ผมเวฟนะครับร้องนำนะ
ผมพีนะครับเล่นคีย์บอร์ดครับ
ผมเจนมือกลองครับ
ผมเบสเซนเล่นกีตาร์ครับ
ได้ข่าวว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รางวัลพิเศษมาด้วยใช่ไหมคะ เป็นรางวัลอะไรคะพี่เจมินุรุน
เป็นรางวัล New Wave of the Year จากงาน The Guitar Max Award นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ก็ยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆวง Purpeech ด้วย
นี่เป็นรางวัลแรกที่เราได้เลยตั้งแต่ตั้งมาใช่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดมาก
ทางวง Purpeech นะคะมีผลงานอะไรอยากฝากให้แฟนๆไปติดตามกันบ้างคะ
ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยอัลบั้มแรกไปก็อยากให้ทุกคนฟังตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงล่าสุดของเรานะครับ Purpeech ยังไงฝากด้วยจ้า
มีใครเคยเล่นเกมออดิชั่นมาก่อนไหมคะ
เคยแบบสนุกกับออดิชั่นมากๆ แต่เมื่อกี้ลอง test ดูแล้วผมว่ามีคนเก่งกว่าผมครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเคยเล่นผ่านๆมาบ้างอยู่ครับ
เมื่อกี้ผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งก่อนลองเล่น <laughs> แต่ก็มีคนเก่งกว่าผม
เคยเล่นเกมนี้ก่อนวันเปิดอัลบั้มหนึ่งวันนะครับเป็นลิ้มรสหน่อยอ๋อเกมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ผมก็ยังรู้ว่ามันมีคนเก่งกว่าผมอีก
ส่วนผมก็เคยแย่งเพื่อนเล่นเมื่อนานนานมากๆแล้วครับ จริงๆ ผมว่าผมก็เก่งอยู่ครับ แต่ว่าผมก็ยังแพ้เพื่อนคนนี้อยู่ดี
เคยเล่นมาบ้างเติมบ่อย
พอแล้วเปิดเผยชอบอะไรในเกมออดิชั่นคะ
ชอบการแต่งตัวครับตัวละครมีให้เลือกหลากหลายดีครับ สนุกตั้งแต่แต่งตัวแล้วครับ
ออดิชั่นเป็นเกมที่ใช้แป้นพิมพ์ได้คุ้มอะครับ มีความสุขดีตอนได้กดกดครับ
เพราะว่าเกม Audition นะเป็นเกมที่หาแบบนี้ได้ยากแล้ว เกมที่ต้องสั่งสมองให้แบบว่านิ้วกดจังหวะนี้ให้กด spacebar นะ ผมว่าเกมแบบนี้มันหาได้ที่อื่นยากครับรัก Audition ครับผม
พร้อมแล้ว
สุดๆเลย
เราจะมีโอน้อยออกกันก่อน โอน้อยออก <laughs> เราได้คนใบ้ของเรามาแล้วนะคะ พร้อมนะคะสามสองหนึ่ง
อ๋อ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 
ดีใจหรือเปล่าวานแอนดอฟครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคะ
ต้องครับ
ถูกต้องอ่า
อ๋อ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 
ขอไปด้วยเอาไปด้วยด้วย
จบแล้วจบแล้วยินจบแล้ว
มัดเกเทียไงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดดันอ๋อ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 
White Flag ของวันลานดอกไม้ครับผม
ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้องครับ
หนึ่งสองสามอ่า
อ๋อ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 
ฮาสเวียนของวงพระพีครับ
อ๋อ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 
ดอกไม้ที่ร้อยจะเก็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครั้งหนึ่งบนโลกครับ
ตอนนั้นในวันนี้ครับ
ไข่ไก่หลงฮะ
อ๋อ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  อ๋อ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 
ฝากความรักและความคิดถึง
ชื่อเพลงไม่ถูกครับ
ด้วยความรักและความคิดถึง
ก็ยังไม่ถูกครับ
จากความรักและความคิดถึงครับ
ไปไปนั่งกับน้องคอมเลยไป อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ
ชายเดียวครับ
เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บานปลาย
อ๋อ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 
ดอกไม้ไฟ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผมรู้ผมรู้ให้ผมตอบเถอะ
ผู้ชนะนั่นก็คือ คุณ คุณ คุณเซนนั่นเอง
อันนี้นะคะก็จะเป็นของรางวัลค่ะ
ตอนนี้นะคะ ให้พี่ๆ Purpeech เนี่ยเขาเอาเก็บออดิชั่นกันเรียบร้อยแล้ว เพลงแรกเนี่ยเราจะให้ซ้อม แต่เพลงที่ สอง เราจะเป็นการแข่งขันจริงนะคะ คนที่ได้คะแนนสูงสุดชนะไปเลย แต่ว่าเรามีบทลงโทษให้ สี่ คนที่เหลือด้วยค่ะ บทลงโทษนั่นก็คือ แพ้กอดคอกันลุกนั่ง ห้า ทีค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ต่อไปเป็นการแข่งขันจริงนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
อันนี้เอาจริงเหรอครับ
เอาจริงแล้วค่ะ เสียงกดแป้นให้บรรยากาศร้านเกมมากค่ะ
สัมภาษณ์ผู้ชนะหน่อยดีกว่า
ครับเอ่อผมเพชรในตม
เฮ้ยขิงหรือเปล่าขิงหรือเปล่าอันนี้ ขอความรู้สึกกับการเป็นผู้ชนะหน่อยค่ะ
ผมรู้ผลตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเขามาเวขิงตลอดเลยคนนี้ พูดให้กำลังใจกับอีกสี่คนที่โดนทำโทษหน่อยค่ะ
ไปฝึกมาใหม่นะครับ
เฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยวเรากลับไปเล่นด้วยกันครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรากลับไปเล่นด้วยกัน
ใช่ครับ
โอเค ขอถามความรู้สึกหลังจากได้เล่นเพลงตัวเองในเกมหน่อยค่ะ เป็นไงคะ
สนุกมากเลยครับ ได้ออกกำลังกายนิ้วมือด้วยครับ เมื่อกี้นี้นิ้วแทบหัก
มีความสุขกับการได้ฟังเพลงแล้วก็ฝึกจังหวะไปในตัวผม
เล่นเกมนี้ตั้งแต่ตอนเข้าร้านเกมครั้งแรก แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีเพลงตัวเองในนี้ ได้ฟังเพลงตัวเองไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยไงครับ รู้สึกดี
ตอนแรกเลยรู้สึกแปลกๆเฮ้ยเพลงเราไปอยู่ในเกมอ่ะแต่พอได้เล่นไปสักพักเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเกมดีๆก็ต้องอยู่กับเพลงดีๆครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราเล่นคนเดียว มันอาจจะไม่มีความสุขสนุกเท่ากับเล่นเพื่อนๆ แล้วก็แบบเฮฮาปาร์ตี้กัน ได้กลับมาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยก็ถือว่ามีความสุขมากแล้วครับ
เชิญชวนทุกๆ คนเนี่ยมาเล่นเพลงของวง Purpeech ภายในเกมออดิชั่น
อ่าก็ยังไงฝากชาวออดิชั่นแล้วก็ใครก็ตามที่เพิ่งเห็นเราเล่นเมื่อกี้ก็แล้วอยากเล่นบ้างอย่างนี้ก็เข้ามาเป็นชาวออดิชั่นด้วยกันนะครับยังไงฝากเพลงของ Purpeech ในเกมนี้ด้วยนะครับ มีเพลงของเราได้อยู่ในนี้ดีใจมากๆ เข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับยังไงฝากด้วยนะ
เฮ้ย ไปหนึ่ง เอาสอง เอาสาม เอาสี่ เอาห้าครบแล้วครบแล้วครบแล้ว See you. Oh yes. I love you.